น้องไนซ์จะให้ตอบคำถามสัก3คำถาม ก่อนที่จะไปพูดนะ
ใครมีคำถามอะไรถามน้องไนท์ได้
ที่พูดเรื่อง ชีวิตหลังความตาย
มีอะไรถามน้องไนท์ได้นะคะ214คนแล้วตอนนี้
ก่อนอื่นน้องไนซ์จะพูดก่อนเลยว่าข้างบนเขาใช้คำว่าดวงวิญญาณข้างล่างเขาใช้คำว่าดวงจิต
อืม
แต่น้องไนซ์จะเรียกข้างบนก็คือเรียกว่าดวงวิญญาณนะ
อืม
ถามคำถามอะไรกันมานะสัก3คำถามไม่ถึง1คำถามดีกว่า
เดี๋ยวน้องไนท์จะพูดถึงดวงจิตหลังความตายใช่ไหมลูก
1 ครับ ครับ
ตายแล้วจบหรือไม่ใช่ไหมครับ
ครับ มามีคนถามคำถามอะไร
ดวงจิตมีแตกสลายไหมก็ถามว่าดวงจิตมีการแตกสลายไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มีดวงจิตไม่มีการแตกสลาย
ตัว ครับ มันไม่มีการแตกสลายถ้าดวงจิตแตกสลายทุกอย่างก็จะจบเลย
ไม่มีคำว่าแตกสลาย
ครับ
คนทำดีแต่จิตสุดท้ายไปนรกนั่นคืออะไรถ้าทำดีจะไปนรกได้ไหมลูก
ไม่ได้
อืม
เราจะมาพูดเรื่อง
อ่ะ
ตายแล้วจบหรือไม่นะ
อ่ะทำไมคุยให้ฟังที่ลูกเป็นยังไงบ้าง
ตายแล้วจบหรือไม่มันไม่จบอยู่แล้ว
อืม
เพราะ มันจะมี3ทางเลือก ก็คือ ถ้าบุญกับกรรมเท่ากันก็จะไปเกิดใหม่
อืม
แต่ถ้า บุญน้อยกว่าแบบ ทำชั่วเยอะ ทำเร็วๆเยอะก็จะ ตกนรก
อืม
แต่ถ้าทำไม่เยอะทำนิดหน่อยก็ขึ้นมาแต่ก็อาจจะเป็นสัตว์ที่ตัวเองฆ่าแบบนี้
อื
อ๋อที่ตกนรกขึ้นมา
มถ้าตกนรกก็กลับขึ้นมา
ต้องแต่ว่าต้องตกนรกก่อนใช่ไหมลูกพอตายแล้วดวงจิตนั้นต้องตกนรกก่อน
ครับ
อ๋อแล้วขึ้นมาเป็นสัตว์
เดี๋ยวเสมือนบ้านเหมือนหลอด เราตัวเราเหมือนหลอดไฟ
อืม
เหมือนเช่นหลอดไฟดับก็เหมือนเราแบบตายอ่ะ
อืม
แล้วหลอดไฟตื่นขึ้นมาก็เหมือนแบบเราแบบอยู่ดีๆแล้วก็ไปแบบเกิดใหม่
อืม
อันที่3ก็คือหลอดไฟพังไปเลยก็เหมือนตกนรก
อืม
แต่ถ้าเกิดมาเป็นสัตว์ถ้ากับหลอดไฟจะกระพริบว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 ิบ แต่ถ้าขึ้นสวรรค์ก็เหมือนซื้อหลอดไฟใหม่
อ๋อ เหมือนได้มีโอกาสที่จะไปซื้อหลอดไฟได้กลับมาปฏิบัติอืม
อีกเปรียบเทียบหนึ่ง ก็คือการอยู่ในบ้าน
อืม
เหมือนอยู่ในบ้านเหมือนเราเป็นคนที่อยู่ในบ้านใช่ไหม บ้านเปรียบเสมือนแบบ เราเปรียบเสมือนตัวจิตบ้านเปรียบเสมือนกายสังขาร
อืม
พอเราอยู่ในบ้านก็เหมือนเรามีชีวิตอยู่
อืม
พอเราออกนอกบ้านเท่ากับเราแบบเหมือนตัวจิต ดวงวิญญาณออกนอกบ้านเหมือนกายสังขารก็เหมือนกายสังขารหรือบ้านเนี่ยก็จะแตกสลายแต่จิตวิญญาณต้องออกหน้าบ้านก่อนเสมอ
อื
อ๋อหมายความ
งั้นจะบอกอะไรให้นะ
ม
หมายความตายหมายความว่าตายใช่ไหม
อืมอืมบอกว่าไงครับ
เราไม่ใช่ตัวเราดวงจิต
อืม
ครับตัวเราเป็นดวงจิต
อ๋อคือคนส่วนมากจะคิดว่ากายสังขารน่ะคือของเราเป็นตัวเราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ในความหมายอย่างนั้นไหมลูก
นะตัวเรา ที่จริงเราเป็นดวงจิต
อ๋อจริงๆเราคือเป็นดวงจิตที่มาอาศัยกายสังขารถ้าเปรียบเสมือนบ้านก็มาอาศัยบ้านซึ่งเป็นกายสังขารอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแม่เข้าใจแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
อืม
อีกอันนึงก็เหมือนรถอ่ะเหมือนเรารถก็ยังได้อยู่ก็เท่ากับเรายังมีชีวิตอยู่พอรถเริ่มพังก็เหมือนเราเริ่มป่วยพอรถกลับมาแคมป์เหมือนเราหายป่วยแต่ถ้าเราตายปุ๊บรถ
อืม
ก็จะแบบพังแต่ถ้าขึ้นสวรรค์ก็เหมือนซื้อรถใหม่เหมือนแบบรถดีๆอ่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าอยู่ตรงกลางเท่ากับว่าซ่อมแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ส่วน แบบ ตกนรกก็เหมือนเสียพังระเบิดไปเลย
อ
อ๋อพังไปเลย
แต่ถ้าเกิดมาเป็นสัตว์ก็เหมือนเป็นรถเก่า
ืม
อ๋อ
ๆแค่2 เมตรก็แบบน้ำมันหมดแล้ว
อ
ผุพังผุพัง
ื
แบบ
ไปแล้วแล้วก็
มเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นั้นเลยจังเร็วกว่า
จ้ะ
อืม
อืมเขาบอกว่า
อย่าเพิ่งนะจะ
อ่าโอเคคุณลูกคุยไปเลยลูกคุยไปเลย
ยังมีอีกอย่างใช่ไหม
พักยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตหลังความตายอ่ะ แบบตัวเองเหมือนแบบ จิตวิญญาณคิดแล้วว่ามันไม่จบง่ายๆหรอก มันจบแล้วพอตายมันจบแล้วแต่ที่จริงมันไม่จบ เพราะอย่างนั้น คน ทั่วถึงทำได้แล้วทำมีเยอะเพราะคิดว่าตายแล้วจบเลยแต่ที่จริงมันไม่จบต้องตกนรกหรือไม่ก็ขึ้นสวรรค์หรือไม่ก็เกิดมา
อืม อืม เกิด